สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ถ้าติดต่อองค์เทพไม่ได้ควรทำอย่างไรดีนะ มันรู้สึกว่ามีองค์เทพมาอยู่ใกล้เรา มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีอะไรอีกคนหนึ่งหรือมีอะไรอีกอย่างหนึ่งอยู่ในกายของเรานะ แต่เรายังไม่สามารถติดต่อได้ ยังไม่สามารถที่จะ เหมือนพูดหรือสื่ออะไรได้เลย อันนี้เป็นความรู้จริงนะ คือผมขอแนะนำนะ ให้ต้องหาผู้แบบว่าที่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงเนี่ย มาแก้ นะ ก็ถามว่า คนที่มีความรู้สึกว่ามีองค์เทพมาอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง มันจะรู้สึกเหมือนกับสับสนตัวเองนะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันมีเหมือนมีอีกคนนึงอยู่ในตัวเรา แต่แค่เพียงว่าเราไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะไม่สามารถสื่อสารได้โดยตรง นะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไหว้ครูก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าเรื่อง ถามว่าที่เรามาทำรายการคนมีองค์เนี่ยเรามาทำเองไหมหรืออย่างไรในที่นี้ มันเป็นความรู้ที่ผมได้ศึกษาและเรียนมาแล้วก็ได้ฝึกฝนมานะ จนมาถึงวันนี้ถึงได้ทำได้นะ เพราะว่าผมเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจองค์ตรวจเทพอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะ นะ ใครจะมองไงก็ช่างนะ แต่สุดท้ายแล้วว่าผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนโตมาป่านนี้แล้วนะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ทำอย่างไรมันถึงได้แบบมาตรวจองค์ตรวจเทพได้ มันมีความรู้สึกขึ้นมา ความรู้สึกนั้นมันเป็นสมบัติเก่าที่สร้างบารมีมาแต่เดิมนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะ
เอ๊ะใครกดอะ ใครกดอะไรอะ
แชร์ออกไป
แชร์ออกไปอะไร
แชร์ไปตามกลุ่ม แชร์ไปตามเฟซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยที่โอโพสต์ไปเมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน
ใครไปปักหมุดที่ไหนหรือเปล่าใครแสดงความคิดเห็นอะไร
อ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม
อะไรวะงง
เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอม พระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกะโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
เอามันไม่ได้โพสต์ไปเหรอ
โอมสีคเนสายานมหัง
เห็นไหม
โอมสีคเนสายานมหังโอมสีคเนสายานมหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายัมปัทวีคงคายสราเมสิวาเทวันจัมมหาเทวาคามามิหัง
ทำไมไม่ขึ้นน่ะที่โพสต์
อะไร
ที่โพสต์ปักหมุดมันไม่ขึ้นนะงงมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ก็ปล่อยไว้ก่อน
เราโพสต์ไปสองรอบแล้วมันมีคำว่าตอบกลับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละครับนะก็
โอ้ไม่รู้ไปกดอะไรอ่ะ
ถามว่ามีคนมาถามผมถามว่าถามเนี่ยคุณต้องการความรู้หรือคุณต้องการสิ่งใด บางคนบอกว่าอยากได้ความรู้บางคนบอกว่าอยากจะได้ ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการมีองค์ว่าทำไม เรามีองค์แล้วเราถึงไม่สามารถติดต่อกับองค์ในได้เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกรรมฐานเราไม่ได้ฝึกปฏิบัติแล้วพระเจโตยานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะได้ภายในวันสองวันมันได้จากการสั่งสมบารมีมาอย่างต่ำ100,000 ชาติถึงจะได้เขาเรียกว่ามีความรู้นะทางด้านการสมาธิได้ถึงจุดนั้น ถ้าเกิดไม่เคยสร้างบารมีมาแต่เดิมจะมองเป็นว่าเป็นสิ่งงมงายเป็นสิ่งไม่เข้าใจถามว่าผมทำเนี่ยตรงเนี้ยหน้าที่ตรงเนี้ย ผมเข้าใจเรื่องนี้ไหมเข้าใจมีร่างทรงหลายๆคนบอกว่าทำยังไงถึงจะสื่อกับองค์เทพได้โดยตรง ผมก็บอกว่าคุณฝึกสมาธิบ้างไหมบางคนก็บอกว่าหนูไม่มีเวลาหนูไม่เข้าใจบางทีบอกว่าหนูฝึกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมบอกได้เลยผมว่าโตมาจากการทำสมาธิด้วยการสวดมนต์ นะสวดมนต์ก็สื่อได้นะการนั่งสมาธิก็สื่อได้แต่การสื่อได้นั้นมันมีสองสื่อสื่อจริงกับสื่อลวง สื่อลวงเนี่ยก็คือว่าเราจะเข้าใจเองว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้แต่ว่าสื่อจริงอ่ะจะเข้าใจได้ว่าเราเนี่ยสามารถทำได้แต่ทำได้ในที่นี้ต้องได้ยินเสียงของท่านน่ะ ชัดกังวานแล้วก็แจ่มใสแจ่มใสนี่ก็คือว่าต้องมีความรู้สึกต้องมีกรรมฐานกรรมฐานเนี่ย แต่ละคนจะมีกรรมฐานเฉพาะตัวบางคนเป็นอสุภกรรมฐานคือนั่งดูศพบางคนนี่นั่งดูลูกแก้วสัมมาอรหังบางคนก็หายใจเข้าเป็นน้ำหายใจออกเป็นพระบางคนจับภาพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็แล้วแต่เขาเรียกพุทธานุสติกรรมฐานเป็นกองอารมณ์
อืม
ถ้าไม่มีใครฝึกกรรมฐานเหล่านี้แล้วคุณจะเอาอะไรมาสื่อสารกับองค์เทพได้เพราะองค์เทพเนี่ย คุณต้องหาบารมีที่ใหญ่กว่าเพื่อนำมาเกาะเกี่ยวแล้วนะให้ท่านนำพาคือขอบารมีท่านในการดูกระแสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญูหรือกระแสขององค์เทพองค์พรหมทั้งหลายเนี่ย คือคุณต้องมีกรรมฐานเป็นพื้น ถึงจะสื่อได้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าคุณสื่อไม่ได้จริงๆคุณจะต้องไปหาผู้รู้ที่เป็นคนทรงคนทรงในที่นี้ต้องเป็นทรงนักทรงที่ปฏิบัติถ้านักทรงที่ไม่ได้ปฏิบัติจะไม่รู้ไม่รู้นี่คือไม่สามารถสื่อได้เพราะไม่มีพระเจโตญาณพระเจโตญาณคือญาณอย่างรู้คือการรู้การอนาคตการรู้รอบการรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะไม่มีแบบคนทั่วไปบางคนเนี่ยถึงเป็นคนทรงสามารถมอบขันให้ได้ก็บอกรับๆไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะรู้เองแต่ของผมผมไม่ผมจะตรวจองค์เทพก่อนพอตรวจองค์เทพเสร็จแล้วผมก็จะบอกพอบอกเสร็จแล้วนะถึงจะเข้าใจแล้วถึงจะรับได้นะเพราะลักษณะของคนน่ะที่มีบุญภาวาสนาส่งหนึ่ง ถ้าใครก็ตามที่มาติดต่อกับผมมาศึกมาหาผมเนี่ยหรือว่า มาติดต่อมาขอดูตรวจเทพตรวจองค์ผมถึงจะดูให้ได้ มีหลายคนเข้ามาในข้อความผมแล้วมาพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมช่วยตรวจเทพตรวจองค์ให้หน่อยผมบอกว่าการตรวจเทพตรวจองค์ต้องมีค่าบูชาครูถามว่าทำไมต้องบูชาครูคุณถ้าคุณไม่บูชาครูผมแล้วผมจะไปดูยังไงผมดูไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครูผมไม่ได้อนุญาตถึงขั้นนั้นคือคุณเข้าใจว่าพรสวรรค์นะมันมีจุดมันมีเขตจำกัดในตัวถามว่ามีเขตจำกัดในตัวคืออะไร คือเขตจำกัดก็คือว่าคุณมีพรอันวิเศษสามารถใช้ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าพรวิเศษนั้นคุณจะต้องใช้ยามจำเป็นไม่ใช่ใช้สุรุ่ยสุร่ายหรือใช้ซีซัวนะคุณต้องจำจุดนี้ไว้ พรวิเศษแต่ละอย่างที่เราจะอย่างรู้ได้หรือเราจะเข้าใจได้ในที่นี้ก็คือ เราต้องทำด้วยสมาธินะแล้วทำด้วยความจริงในกรรมฐานไม่ใช่แบบว่ามาถึงบอกฉันรู้หมดทุกอย่างมันไม่มีหรอกครับนะที่จะรู้ได้ถึงจุดนั้นแต่แค่เพียงว่าถ้าคุณฝึกกรรมฐานคุณนั่งสมาธิมาคุณสวดมนต์มาผมเชื่อว่าคุณมีความรู้พิเศษกันแน่แต่ถ้าคุณไม่ทำเลยความรู้พิเศษมันไม่มี นะหลายๆคนเนี่ยมาหาผมเนี่ยก็ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพผมก็ตรวจให้พอตรวจให้เสร็จแล้วพอรู้แล้วสุดท้ายก็ไม่ยอมรับก็มีเยอะนะไม่ฝึกฝนตัวเองก็มีเยอะบางคนทอดทิ้งไปก็มีเยอะถามว่าเพราะอะไรเพราะหนึ่งกำลังใจไม่พอสองบารมีไม่ถึง กำลังใจไม่พอนี่คืออะไรรู้ไหมเราจะทำได้เหรอไปนั่งคิดแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบารมีไม่พอบารมีไม่พอนี่คือบารมีคือตัวเองไม่เข้าใจว่าตัวเองสั่งสมบารมีมาเพื่อมาทำงานนี้แต่แค่เพียงว่าตัวเองไม่เข้าใจนอกจากไม่เข้าใจแล้วตัวเองกลัวพอกลัวเสร็จแล้วเนี่ยก็หนีหายไปจากวงการเหล่านี้ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเองมีหน้าที่ที่ต้องทำตรงนี้โดยตรงตั้งแต่แรกนะหลายครั้งหลายหนที่ผมเห็นเรื่ององค์เทพเนี่ยคนมีองค์มีเทพทั้งหลายวิ่งมาหาผมมาขอตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่นใช่ผมตรวจให้ได้แต่คุณอย่าลืมผมมันมีกฎ กฎนี่ก็คือ ผมจะต้องมีการบูชาครูเกิดขึ้นก่อนถ้าไม่มีการบูชาครูผมไม่ดูให้ถามว่าทำไมไม่ดูให้มันไม่ใช่เรื่องของผมถ้าจะดูให้ผมดูก็ต้องบูชาครูผมก่อนอันนี้คือเรื่องหลักเลยนะตั้งแต่แรกมา
หมายถึงว่าอาจารย์ท็อปอ่ะเขาจะไม่ตอบคำถามพวกการมีองค์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมาถามว่าคุณมีปู่หรือเปล่าคุณมาถามว่ามีเทพองค์ใดคุ้มครองถ้าคุณมาถามในไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์ท็อปไม่สามารถตอบได้เพราะมันเป็นการดูดวงฟรีแบบว่าใช้ไพ่ยิปซีตอบเท่านั้นนะคะ
คือไอ้คำว่าดูดวงฟรีเนี่ยในที่นี้ก็คือเราดูเพื่อโปรดคนแต่ว่าถ้าคุณอยากรู้ลึกๆถึงคำว่าองค์ญาณในองค์เทพเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าคุณก็ต้องเข้ามาหาครูเขาเพื่อให้ครูเขาเนี่ย สื่อสารกับครูของคุณตั้งแต่แรกถ้าครูเขาสื่อสารกับครูของคุณตั้งแต่แรกคุณก็ทำได้แต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจใครจะไปช่วยได้ผมบอกได้แค่นี้ว่าคนจะช่วยคุณได้นั้นมีน้อยครับ มีได้แต่ก็มันจะมีอยู่บนกฎของมันมันเป็นกฎของมันโดยธรรมชาติเลยนะ แบตเตอรี่ต่ำแล้วนะ นะ มันเป็นกฎครับนะผมพูดตรงๆนะกฎเนี้ยมันเป็นกฎความจริงครับนะถ้าหากคุณไม่ได้คิดว่าบูชาครูนะไม่ได้แบบว่าไอ้นี่คุณจะถามเฉยๆมันถามไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะครูผมท่านห้ามเรื่องนี้ไว้
บางทีอาจจะเคยเห็นนะคะว่าตามไลฟ์สดต่างๆเนี่ยมีคนเขาถามกันว่า เนี่ยหนูมีองค์อะไรนะผมมีองค์อะไรในตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสามารถเปิดไพ่และตอบได้ทันทีอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม
จริงๆความจริงแล้วคนเหล่านั้นน่ะก็เคยเปิดไพ่แล้วก็ถามในกลุ่มนะแล้วก็เป็นไพ่
อืม
อีกองค์นึงอ่ะที่เขาจับได้เองอ่ะ
อืม
เออมันก็แปลกนะ
อืม
แล้วสื่อกันยังไงนะคะ
ก็นั่นนั่นแหละผมถึงพยายามบอกพยายามกล่าวแล้วพยายามพูดว่าถ้าคุณน่ะอยากตรวจองค์ตรวจเทพจริงๆอ่ะตรวจกับผมได้ผมบอกให้นะแต่กูตรวจกับผมว่ามีค่าครูผมทำเป็นอาชีพนะแล้วอย่าลืมว่า ท่านไม่ได้บอกผมว่าให้มาตรวจคนซีซัวนะตรวจแค่เพียงว่าคนนั้นคุณเหมือนที่ผมบอกคุณนะว่า เดินไปถามคนขายก๋วยเตี๋ยวว่าคุณมีองค์อะไรไม่มีใครรู้ความรู้เป็นความรู้เฉพาะนะเป็นความรู้ที่อยู่ภายในเป็นความรู้ที่อยู่ในภายในจิตวิญญาณไปอยู่ในเนตรที่3ขององค์บรมครูเทพทั้งหลายไม่ใช่คิดว่าจะมานั่งดูเล่นดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูบอกแล้วบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นการเขาเรียกว่าสมมุติและเล่าเรื่องสนุกสนุกกัน แต่ว่ามันไม่จริงแต่ถ้าของจริง
เอาตรงๆอะดูในไลฟ์สดอะมันก็ตอบได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าถึงขั้นจะสื่อได้ถึงองค์เทพเนี่ยค่ะ
มันยาก
คือมันไม่ใช่ว่าเปิดไพ่ใบเดียวปุ๊บตอบได้เลยแล้วไม่ต้องมีค่าครูอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยมันไม่ได้เนาะ
ส่วนใหญ่คนก็พูดกันไปนะทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนี่ย
แล้ว พวกเนี้ยที่ชอบถามนะก็จะงงเองเพราะว่าหลายคนก็ตอบไม่ตรงกัน อืม
เอาแหละผมก็มาพูดตรงๆว่าใครก็ตามที่มีองค์มีเทพเนี่ยควรจะหาครูบาอาจารย์ที่มีทิพจักขุจริงควรที่เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานหรือเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ด้านหูตาทิพย์นะเขาเรียกไม่มีหูตาทิพย์มีแต่ว่าใจเป็นทิพย์คือฝึกฝนจนได้เขาเรียกว่าได้การสื่อสารกับโลกวิญญาณได้แล้วนั่นแหละ ค่อยว่ากันเพราะว่าคุณจะมานั่งแบบเหมือนกับว่าเดาสุ่มเดาถั่วก็ไม่ใช่มันต้องมีวิชาการและหลักการนำพาไป
ค่ะ ทุกอย่างจะบอกเลยอาจารย์โอ้เนี่ยอยู่อาจารย์ท็อปมานะทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ท็อปพูดอ่ะเคยทำนายอะไรไว้เคยพูดอะไรไว้อ่ะมันไม่เคยที่จะไม่เป็นความจริงเลยนะ หลายๆอย่างนะคะ
<sighs> บางทีเป็นความจริงแต่คนก็ไม่ยอมรับที่ไม่ยอมรับนี่คืออะไรมาหลอกตัวเองนะหลอกตัวเองมาหลอกคืออะไรรู้ไหมฉันไม่มีมันไม่จริงงั้นหรอกฉันไอ้นี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ถามว่าวันนี้คุณมา
บางทีเนี่ยเขามาถามเนี่ยเขามีองค์อะไรเนี่ย แล้วเสร็จแล้วพอเราพูดถึงว่าคุณต้องมีหน้าที่ทำแบบนี้นะเขาก็แทบจะวางหูเลยอะ
คือ
อืม
มีเยอะหลายคนที่ไม่สามารถยอมรับในหน้าที่ที่จะทำได้แล้วก็เหมือนกับว่าถามไปงั้นๆแหละแต่ผมก็พูดตรงๆนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมผมกล้าพูดทำไมผมกล้าบอกหน้าที่ ก็มันเป็นหน้าที่ของผมนะคุณจำไว้อย่างเดียวคุณตรวจองค์ตรวจเทพกับใครก็ตามถ้าเขามีญาณทิพจักขุจริงอ่ะ เขาต้องทำในหน้าที่ของเขาแต่เมื่อคุณจะรับฟังหรือไม่หรือคุณมองทัศนคติคุณมองไม่เห็นคุณไม่เข้าใจคุณไม่รู้คุณก็ต้องทำใจอย่างหนึ่ง
แต่อาจารย์ท็อปเนี่ยดูหลายคนนะคะแล้วก็มีโอกาสได้รับขันครูจริงๆอ่ะเยอะมากค่ะ
ไม่เคยพลาดครับไม่เคยพลาดแต่แค่เพียงว่าคนนั้นจะทำใจยอมรับได้ไหมนั่นคือเรื่องหลักมากกว่า
ที่ผ่านมา ค่ะ
นะอ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจเทพตรวจองค์ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอพูดกระชับกระชับหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวแบตเตอรี่จะหมดนะคะ
เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องผมทำแล้วนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ